ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับ วันนี้ ผึ้งโพรงนะครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะครับ เข้ามาอยู่แล้ว เมื่อเช้ามาดูยังไม่มีเลยนะครับ นี่น่าจะเข้าประมาณสักบ่าย 2นะ เห็น ตัวผึ้งตัวผู้ด้วยสีดำ นี่ครับเสา กั้นเรียบร้อยกั้นมด นี่ฮะ กำลังสำรวจอยู่นะครับ กำลังสำรวจ บ้านใหม่อยู่ ตอนนี้ยังไม่เข้าไปรบกวนนะครับ ก็คือให้มันสำรวจไปก่อนยังไม่ก ล้าที่จะไปเปิดกล่องนะครับ ก็ รอ พวกรังที่เหลือประมาณอีก 4-5 ใบนะครับที่ยังไม่ได้เข้า ก็ คาดว่าหน้า ฤดูกาลนี้น่าจะเข้าหมดนะ กล่องนี้เคยเข้าประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ พอช่วงหน้าฝนอากาศชื้นมันก็จะย้ายขึ้นภูเขาไป พอ เข้าฤดู แยกรัง ทำมาหากินหาดอกไม้หาน้ำหวานมันก็จะลงมา เลี้ยงไม่ยากครับ ผึ้งโพรง มีหลังคา มีที่กันมด กันฝนแค่นั้น ก็เรียบร้อยครับ รอเก็บน้ำหวานอีกประมาณ 2 เดือนกว่าๆ